เฮ้ยนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นใช่ไหมเฮ้ยผมไม่เคยเจอไททันลิงมาก่อนเลยเดี๋ยวเป็น skin ของใครวะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกำลังจะตายเพื่อนกำลังจะตาย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมไททันนะก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือไม่มีตังค์นะโอเคนะก็ได้กลับมาเล่นอีกแล้วก็ <laughs> เกมไททันนะก็ผมอะสั่งซื้อเมาส์ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะก็แต่คลิปที่ผมถ่ายก็ไม่รู้ว่าลงวันไหนอะนะ ถือว่าเป็นเมื่อวานของเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานอีกทีก็แล้วกัน <laughs> อะไรของผมพูดอะไรเนี่ยผมพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ผมเป็นโรคที่พูดอะไรไม่เข้าใจนะฮะก็อย่าถือสาผมเลยนะผมไร้เดียงสา ไอ้ผมฆ่าไททันไม่ได้แล้วฆ่าได้แล้ว <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้เล่นหลายเดือนแล้วรู้สึกว่าฝีมือจะตกนะก็ นะ เอ้ยอุ้ย1,600เอ้ย1,600ที่ไหน1,160 จะ1,600ซะแล้ว โอ้ย ผมมาลองฝึกนิดนึงเดี๋ยวจะไปสู้กับไททันแอนนี่ดีกว่า เอ้ยผมยังดึงสลิงไม่เก่งนะก็ มันไม่ล็อกเป้าให้เรานะไม่เหมือนกับมันไม่ล็อกเป้าแบบไททอยเราก็ต้องแบบล็อกเอง เฮ้ยถือว่าฟันยากมากผมยังไม่ professional พอนะก็กระจอกกระจอกกระจอกลูกกระจอกอยู่ <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว อันนี้คือตัวละครที่ผมเล่นอยู่ก็คือรีวายนะก็แค่แต่ง skin เฉยๆไอ้ดาบนี่ผมแต่งเองนะแล้วก็ไอ้ควันด้วยผมแต่งเองหมดเลย ยกเว้นไอ้เสื้อคลุมด้านหลัง เสื้อคลุมคือเสื้อคลุม YouTube กับตานี่ผมก็ทำเองนะก็เป็นตาเนตรวงแหวนนะก็ดูไม่ออกเลย <laughs> เป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะก็ <laughs> มาดูไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยโอเค ไททันตัวเล็กนี่ฆ่ายากมากสำหรับผมเอ้ย เอ้ย เอ้ยฆ่าได้วะ <laughs> เดี๋ยวจะไปสู้กับแอนนี่แล้วนิดหน่อยนิดหน่อย เออ เอ้ยฟันตา แก๊สหมดแก๊สหมด ถ้าแก๊สหมดก็ต้องไปเติมแก๊ส โอ้ย โอ้ยถ้าเกมมันแหลกไปผมต้องขออภัยนะ โอเค เฮ้ย ผมชอบเกมนี้มากเลยนะเล่นมากี่สิบปีแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยไม่โดน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องให้โดนไททอย โอเค โดนไม่พันเว้ยก็ยินดีต้อนรับสู่โหมดไททันแอนนี่นะ เราต้องสู้กับไททันแอนนี่นะแอนนี่มีเลือดอยู่ 1,000 แล้วต้องฟันให้โดนไททอยให้โดน1,000เลย เฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบแต กหลบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันค้างอะไรเฮ้ยผมค้าง <laughs> มันโหลดแมปอยู่ มันก็เลยค้าง เฮ้ยอุ้ยรอดจังรอดอะไรครับเนี่ย บ้าไปแล้วตายเลย เง่ โอเคเราต้องฟันอันนี้ตายภายใน ดับเดียวให้ได้นะเขามีเลือด1,000นะ ถ้าเราไปฟันไททอยตอนนี้เขาฟันไม่ได้นะคือเขาจะกันไททอยอ่ะ เหมือนในอนิเมะเลยถ้าเราจะฟันไททอยก็คือต้องให้ฟันให้เขาล้มเท่านั้น โอเค โอเคต้องฟันขายเขาล่วงเฮ้ยกระโดดข้ามหัวเลยอย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้ไม่ดีนะข้ามหัวผู้ใหญ่เอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่ใช่ไม่โดนแต่มันไม่ไป มันปั่นอยู่กับพื้น โอ้ยรีไวายสงสารเหลือเกิน เอาไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ย เฮ้ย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 เอาไงไง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอออย่างนี้แหละ โอเค เฮ้ยมันไม่ได้ ไม่มีจังหวะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาที่โล่งกว่านี้ต้องหาที่โล่งกว่านี้ มันมุมอับเกินไป โชคช่วยนะแอนนี่ แอนนี่ แอนนี่ โอเค เอ้ย755เว้ยท่านผู้ชม ยังไม่ตายไปในดาบนะจ๊ะ เอ้ย400อ่ะ โอเค ตาย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียกเพื่อนมาเลยนี่อ้าปากเลย <laughs> โอเคแหลกเลยเว้ยโอ้ย16ตัวตายผมตายผมตายด้วยแอะ โอเคนะยินดีต้อนรับสู่แมปสำรวจอะไรก็ไม่รู้นะเราต้องออกจากกำแพงวอลเซ่วอซิน่าหรือวอลเมเรีย เพื่อไปกำลับไททันด้านนอกนะเราต้องไปช่วยเหลือชาวเมืองเรารีบไปกันเถอะปะ เราอยู่ในเซิร์ฟออนไลน์นะก็ถ้าสังเกตมุมขวา มุมซ้ายบนสุดนะก็เป็นรูปของไม่ใช่รูปเลยมันเป็นรายชื่อของ player นะก็เราต้องรีบไปยึดไอ้กลมๆนี้ให้ได้เป็นของเรานะก็ไม่งั้นไททันมันก็จะเกิดนะไอ้เนี่ยเราต้องยึดไอ้แบบเนี้ย ยึดแบบเนี้ยแต่เพื่อนเรายึดไปแล้วนะก็ รีบไปเร็ว <laughs> รีบไปเร็ว รีบไปเลยนี่ม้าเราผมยังไม่ได้ใส่ skin ม้าเลยขี้เกียจใส่อะ เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> โอเค ไอ้เพื่อนเรายึดไปถึงไหนแล้ววะ เราต้องรีบไปเราต้องรีบไปถ้าแหลกเกินไปหรือค้างเกินไปผมต้องขอโทษเลย น่าจะเป็นตรงตัวอ่านแหละ <laughs> คือโน้ตบุ๊กผมก็กากแล้วนะก็ไปไม่ไหวแล้วนี่นะคือจุดที่เพื่อนยึดแล้วยึดไปแล้วก็จะมีเนี่ยเห็นปะ ยึดคือยึดไปแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้ยึดไว้ก็ไททันมันก็จะเกิดเนาะ โอเคง่ายๆคือแมปนี้เนี่ยเราจะเป็นทหารก็ได้หรือจะเป็นไททันก็ได้นะ เฮ้ยใครมันอะไร ใครมันจุดพลุ เฮ้ยเฮ้ยนั่นเพื่อนเห็นผีแล้วเกาะเพื่อนไปก็ได้นะแต่เราต้องเล็งดีๆ3 2 1ไม่โดน ไปโดนไปโดนไปโดนมานี่มานี่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราต้องเกาะเพื่อนไปนะ เดี๋ยวไปไหนแล้ว เออ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรานำหน้าอยู่แท้ๆสามสองเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่มาเกาะเราดีกว่าไหมเกาะเราไหมเพื่อนเกาะเราเกาะเราดีกว่านะ นี่อย่าดื้อดิอย่าดื้อดิเนี่ยเกาะเราเกาะเรา มันไม่เกาะเลย โอ้โหเพื่อนเพื่อนเราน่าจะยึดไปไกลอยู่นะเนี่ย โอเคเรามาตรงเนินแล้วคือเนินคือใช้ม้าไปไม่ค่อยได้แล้วต้องแบบ โหนสลิงไปเอา ฮูด้า ไม่ไป โหนสลิงกาก เฮ้ยตาย ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะนะต้องเข้าใจ เออ ว้าว โอ้เก่งกี่ เก่งกี่เดสกา เก่งกี่แปลว่าสบายหรือเปล่านะฮะในภาษาญี่ปุ่น เฮ้ยนั่นนะมีจุดสีเหลืองคือเพื่อนเรายังยึดไม่ได้นะก็ นี่จุดนี้คือจุดไททันเกิดโอ้ตายต่อหน้าเลย โอ้เพื่อนเราโหดมากเลยเพื่อนเราหัวฟ้านี่เพื่อนเรานะเราเกาะเพื่อนดีกว่า ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไม่เอาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยเดี๋ยวผมทำพันแต้มไปดูนะโชว์เพื่อนหัวฟ้าอ้าเลย โอ้โหปอมฟันรอบคอเลย เฮ้ยเพื่อนเราเองเราเอง ไม่โดน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราเอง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 ไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห จะโชว์เซียน กลายเป็นเขียงให้เขา เชื่อแท้ซะงั้น โอเควันนี้เพื่อนหัวฟ้า เพื่อนหัวฟ้าว้ามันเกิดต่อหน้าอุ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนจับต่อหน้าใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมยังไม่โดนจับนะ เออโดนฟันตาไปหนึ่งอ่ะผมปามาทางนี้เดี๋ยว มาทางนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย ฟันแบบคลาสสิกเอ้ยเป็นไงเพื่อน โอเคโอเครีบยึดเร็วรีบยึดเร็ว เดี๋ยวมันเกิดแล้วเราต้องแบบเล็งเล็งโหนสลิงไปทางนี้นะถ้าเกิดปุ๊บเราดึงสลิงไปเลยนะ โอเคนั่นนี่คือแผนนะนี่คือแผน เฮ้ยจุ๊บโอ้เช็ดเพื่อนช่วยด้วยเออโอ้ยขอบคุณมากหัวฟ้า เกือบไปซะแล้ว คือไม่เห็น มันมุมอับ เราถอยมาหน่อยดีกว่าเฮ้ยเพื่อนมีขู่เข้ามาเอ้ยมันดึงเราโอ้ยตายสิอยู่เฉยๆเป็นไหมเนี่ย เพื่อนเพื่อนมิกูเพื่อนมิกูนี่ทรงผมสวินเทลซะด้วยตัวฟ้าทั้งตัวเลยเฮ้ยโคตรเท่เลย ผมนี่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ทรงผมทรงผมสีขาวแค่นั้นโอเคยึดได้ละ คือตรงตะกี้นี้ยึดไม่ได้แต่ในป่าผมเห็นนะสีฟ้ายึดได้เฉย บ้าไปแล้ว อ้าวผมโดดลงทำไม เฮ้ยผมเกาะเพื่อนไปดีกว่า ผมเกาะเพื่อนไปดีกว่าเอ้าผมเกาะไม่โดนเกาะไม่โดน เอ้ยไปมีกระสะเราด้วยมีกระสะ พี่รีวายนะ ไปเลย ไปเลยเพื่อนเอ้าเกาะไม่โดนเกาะดิ เกาะ ไปเลย มันเกาะไม่ได้นี่หว่า โอ้ย โอเค ไร้สาระมามากพอแล้ว เราต้องฆ่าไททันให้ได้ฮะโชว์เขา 1,000 แต้มแล้ว 1,000 แต้ม ดีฟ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 มาดีฟเคยเห็นมาดีฟไหม <laughs> มาดีฟนันนันนันดันนันแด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  เอ้ย โอเค มาละ มาถึงละ เขตไททันยึด เราต้องยึดคืนฮะ ยึดจากไททัน ยึดเมืองจากไททันคืนนะนะ ผมพูดซ้ำซากทำไมนี่ เอ้ย ตัวเล็กไม่เอา ผมหนีดีกว่า ผมไม่ชอบตัวเล็กอะมันฟันยาก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราควงสวัสดเคาะเอ้ย สวย <laughs> สวย ขอแย่งซีนหน่อย โอ้ยค้างค้างเลย ไม่ได้เดี๋ยวนี่มาใคร กระโดดกระโดดผมก็นึกว่าม้าตัวนี้เป็นม้าผม กระโดดไปสักไกลเลย โอเค คนเข้ามาเยอะก็เริ่มกระตุกแล้ว อ่ะ ไททันมาอีกแล้ว ลงจากหลังมา เอ้ย โดด จะกระโดดเฉยๆไม่มีอะไร เหมือนไททันไม่ได้เล็งเรานะ <laughs> ฟันยาก เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่เหมือนไททันไม่ได้เล็งเรานะ โอ๊ย <laughs> มัน <laughs> ผมดึงสลิงไม่ได้ โอ้โห คนนี้รักไททันเหลือเกิน ลุมลุมลุมมัน 52 คะแนนอะไรฟ้า เฮ้ยม้าผมอยู่ไหน กระโดดไปเดี๋ยวก็รู้เองว่าม้าผมอยู่ไหน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยท่านผู้ชม ไททันลิง ไททันลิง เฮ้ย นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นใช่ไหมเฮ้ยผมไม่เคยเจอไททันลิงมาก่อนเลย เดี๋ยวเป็น skin ของใครวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกำลังจะตายเพื่อนกำลังจะตาย โอ้ยยังช่วยเพื่อนได้ ผมนี่แม่งโคตรเท่เลย เฮ้ยจังหวะตะกี้นี้เท่มาก เฮ้ยผมจะกำลังจะตายเพื่อน เพื่อน เพื่อน help me please help me